สวัสดีครับ จากเพจเทอร์โบอินเตอร์ระยองนะครับ วันนี้ทางร้านจะมารีวิวเป็นชุดอินเตอร์เป็นงานขึ้นสดนะครับ จากทางร้าน อันนี้จะเป็นรถจิ๊บครับลูกค้าเขาวางเครื่องมาใหม่ครับ มาให้ทางร้านเซ็ต เทอร์โบ เซ็ตระบบเทอร์โบนะครับลูกค้าดูครับ เซตระบบเทอร์โบแล้วก็อินเตอร์ครับเทอร์โบจะเป็นเทอร์โบ 3,000 ปาก 44 นะครับ มาดูรายละเอียดงานครับ นี่ขนาดอินเตอร์ก็จะเป็น 18 12คูณ 2.5 ครับ หนาแค่ 2.5 นะครับ ชุดนี้ มาดูรายละเอียดงานครับ ท่อฝั่ง ID จะเป็นขนาด 2.5 ครับ ลูกค้าดูครับ ทรงสวยงามครับ ทรงนี้ จะมีแบรนด์โลโก้ไปให้ครับ ชุดนี้จะเป็นขึ้นสดเป็นงานขึ้นสดเลยครับชุดนี้ ฝั่งออกจากเทอร์โบก็จะเป็นขนาด 2.5 ครับ มาเข้าอินเตอร์
นิคมพัฒนาเชิญชมสุดยอดคอนเสิร์ตแห่งความสนุกเต็มรูปแบบ
ส่วนกรองก็จะเป็น 3 นิ้วครับ
ระดับแนวหน้าของเมืองไทย
ขนาดกรองก็จะเป็น 3 นิ้วครับ ลูกค้าเลือกเป็นกรองสีน้ำเงินนะครับ ดูภาพรวมๆครับ สวยครับ แล้วก็จะมีเพิ่มเติมจะมีเป็นท่อไอเสียด้วยครับ ลูกค้าดู งานจากทางร้านนี้งานขึ้นสดนะครับ ชุดนี้ชุดสำเร็จไม่มีครับรถรุ่นนี้ นี่จะเป็นใส่หม้อพักด้วยครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจเป็นงานขึ้นสดครับจะเซตระบบเทอร์โบอินเตอร์ สนใจทักมาในเพจได้นะครับ งานขึ้นสดเราก็รับขึ้นอยู่นะครับ ขอบคุณครับ